สวัสดีครับ พบกับลุงต้นครัวอิ่มเอมอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับสิพามา มื้อนี้พามาเที่ยวนะครับ องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ อยู่ โตนครพนมนะครับมื้อนี้ ครับมากับพี่พี่นะครับกับหมู่ ครับผม เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศตอนแลงนะครับ ภาพบรรยากาศสวยมาก มันคือองค์พญานาคสัตนาคศรีนะครับ บรรยากาศดีหลายครับ บรรยากาศตอนแลง สวยมากครับ
ภูเขาแม่นยกภูเขา
ใช่
ข้างล่างเหรอ ใช่
ใช่แล้ว ฝั่งถนนฝั่งลาวนะครับสปป.ลาว เก็บภาพบรรยากาศสองฝั่ง ไทยลาวนะครับมาฝาก จะเป็นองค์พญานาคสัตนาคราชนะครับ ประดิษฐานอยู่ ตัว จังหวัดนครพนมนะครับ ภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ครับตอนแลงๆก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่น มาเที่ยว มาชมบรรยากาศหลายอยู่นะครับ องค์ท่านสวยมากนะครับ พญาศรีสัตนาคราชนะครับ ไปไหว้ขอพรเพิ่นครับ มีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาไหว้ขอพรนะครับ ครับของท่านตอนแรกนะครับจะสวยมาก ภาพบรรยากาศสองฝั่งโขงนะครับ บริเวณพญาศรีสัตนาคราชนะครับ องค์จริงของท่านสวยงามมากนะครับ สวยสวยจริงๆ เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับเพิ่นมา ไหว้สักการะบูชาขอพรนะครับ ภายในเป็นทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ มีทิวเขาสวยมากนะครับ บรรยากาศยามแลงนะครับ สองฝากฝั่งไทยลาวนะครับ ครับ
พอแล้ว นั่งไป
สองฝากฝั่งไทยลาวนะครับ ฝั่งนั้นงามอีหลีครับ ฝั่งสปป.ลาวนะครับ บรรยากาศมีภูเขาเรียงรายยาวนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลุงต้นครัวอิ่มเอมคือเก่านะครับ ถึงสิบ่ได้ ถ่ายติดตามน้องแอมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่านะครับ ฝากติดตามคือเก่านะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณครับ